คาเอลกลับมาที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมคำสาบานจะแก้แค้นให้เรน เขาพบหมู่บ้านถูกเผา แล้วรู้ว่าปีศาจจะกลับมาอีกครั้ง ผู้เฒ่าเผยตำนานดาบมูรามาสะ อาวุธเดี่ยวที่ฆ่าปีศาจได้ คาเอลดึงดาบปีศาจออกมา พลังมืดปะทุจนถ้ำสั่นสะเทือน เขาฝึกดาบอย่างหนัก แต่ยิ่งใช้ดาบยิ่งครอบงำจิตใจเขา ต้นไม้ใหญ่เตือนผ่านพลังแสง ว่าดาบอาจทำให้เขาเสียตัวตน พลังปีศาจเริ่มบุกเข้าหัวใจคาเอล เขาเกือบสูญเสียการควบคุม ผู้เฒ่าปรากฏตัวเตือน จิตใจที่สั่นไหวจะปลุกปีศาจให้ตื่นขึ้น คาเอลตั้งสติ พยายามควบคุมดาบด้วยหัวใจที่มั่นคง เขาต้องเลือกระหว่างความแค้นหรือแสงสว่างที่ยังเหลือในใจ คาเอลปักดาบลงพื้น สาบานจะควบคุมพลังมืด แทนการปล่อยให้มันครอบงำ พลังใหม่เริ่มตื่นขึ้นในตัวเขา คาเอล พร้อมเดินหน้าสู่สงครามครั้งสุดท้าย
พลังที่ยิ่งใหญ่ ต้องการใจที่มั่นคงยิ่งกว่า ดาบมุรามาสะทรงพลังมาก แต่พลังนั้นไร้ความหมายหากผู้ถือแพ้ใจตัวเอง